สวัสดีครับผมมาริโอผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับกับผมกัสซิกายครับผมช่องสาวผู้คุยหรือจาที่เกี่ยวข้องกับสื่อแม่หนังนะครับเป็นคนที่พูดคุยแบบตรงนะครับวิจารณ์แบบตรงนะครับผมดีดีแย่ครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าโดยแบบบอกต่อครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวนะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการหลักของช่องเราที่มาเลยว่าสไตล์ผมที่จะไม่สนไปกับแลนซี่นะครับพยายามให้การรีวิวได้เข้าใจแต่ละคนได้มากที่สุดด้วยไปได้นะครับถ้าคนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ดูนะครับอาจจะมีคำพูดคำหยาบคายที่เกินเลยไปบ้างต้องกล่าวขอไว้ในการด้วยการทั้งปวงนะครับก็มันเป็นสไตล์ของช่องเราที่จะรีวิวเมะนะครับผมโดยใช้ความคิดผมเดียวฉันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมโอเค ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยก็ฝากช่องก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามการเสริมมาครับผมก็ขอฝากช่องน้อยของวงการนี้นะครับขอบคุณมากนะครับว่าคุณอยากส่งสปอร์ตไลค์ตาก็มีทั้ง donate ข้างล่างนะครับใน YouTube นะครับ Super Chat Membership แล้วแต่การศรัทธาพวกคุณครับโอเควันนี้อยู่กับการรีวิว Best Summer 2024ที่เป็นซีซั่นที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะครับแต่ก็นับว่าเบียนไม่ที่น่าสนใจมากมายนะดับนั้นนะครับที่เราจะมารีวิวกันวันนี้อยู่กับเรื่องที่5นะครับผมก็เรื่องที่5นะครับเป็นซีรีส์ที่มีกระแสมากนะครับทั้งต่างประเทศแล้วก็ในด้านเรานะครับผมบ้านเราที่กระแสแรงจริงๆนะกับซีรีส์นี้นะครับกับซีรีส์สาวรัสเซียนะครับโอเค comedy โรแมนติกนะครับผมกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสาวโยปลายชาวรัสเซียนะครับสาวสวยอยู่ที่ดูหญิงนะครับมาสร้างความสนใจให้หนุ่มข้างโต๊ะนะครับผมที่ดูเฉยๆนะครับ เธอมักระบายความรู้สึกนะครับเป็นภาษารัสเซียนะครับแต่เขาคิดว่าฟังไม่ออกเลยจริงแล้วเขารู้ภาษารัสเซียนะครับแล้วก็อมยิ้มกับสิ่งที่เธอพูดเสมอครับก็นับว่าเป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกนะครับที่เรียกมีความน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับก็ไม่เสียแล้วครับผมเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า TokidokiBosottoRussi-go de Dereru Tonari no Alyasan ครับหรือชื่อไทยคุณอาเลโตโรครับพูดรัสเซียหวานใส่หัวใจจะวายครับโอเค เอาละ เรามาเกริ่นนำกันเลยนะครับผมในซีซั่น summer 2.4นะครับผมก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจมากมายนะแต่เรื่องนะว่ามีเรื่องที่น่าสนใจคอนเซ็ปต์น่าสนใจอะไรตามแต่ว่าสไตล์ในซีซั่น summer ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่น่าเบื่อมากเพราะมีเมแฟนตาซีหรือเมต่างอะไรต่างมากมายที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคุณภาพที่ดีมาสักเท่าไหร่แต่ครับแต่นะว่ามีเรื่องที่น่าสนใจมันก็มีอยู่เช่นแบบเรื่องที่ทำได้ธรรมดาโอเคดีบ้างอะไรก็ตามนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีอนิเมะน่าสนใจหนึ่งเรื่องครับว่าคือตัวของอาเรียซังที่เรียกว่ามีกระแสมากและใครหลายคนรอคอยซีรีส์มันจะกลับมาเชิญเมะแล้วก็เขาได้สร้างอนิเมะอีกครั้งนึงนะครับที่จริงแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของคนอาเรียจะฉายไปสปริง24เนาะแต่ก็เลื่อนมาหนึ่งซีซั่นนะครับผมตามนั้นแหละโอเคเอาล่ะก็ต้องดูว่าเรื่องนี้นะครับคุณอาเรียจะเป็นเรื่องที่ดีหรือแย่ไงบ้างนะครับเอาล่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูบัตรธุรกิจได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้นะครับเราสามารถ ดูแบบธุรกิจได้นะครับถ้าเป็นบ้านเรานะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด3ที่นะตอนนี้นะถ้ามีที่อื่นอัปเดตด้วยนะที่จริงมี Crunchyroll ด้วยนะครับแต่ Crunchyroll ช่างแม่งเลยอ่ะทั้งสามที่นะครับที่แรกนะครับก็คือตัวของ Ani-One Thailand ครับผมก็ อันนี้วันก็แพลตฟอร์มอนิเมะมันเห็นมาเยอะๆเลยนะที่เราเห็นดูมาเว็บใหญ่อะไรต่างก็ได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่อีกหนึ่งแพลตฟอร์มนึงนะครับในเรื่องนี้ YouTube นะครับดูฟรีนะครับมี2ที่ครับผมก็จะมีตัวของ Netflix นะครับผมก็ Netflix เสียตังค์ดูแล้วแต่เรื่องนี้ก็มีใน Netflix นะครับแล้วก็ที่สุดท้ายครับผมหนูก็ตา DVD นะครับซีซั่นนี้วีเล็ของสื่อมาอย่าเดิมนะแล้วก็อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวของคุณอาเรียกำลังจะมีภาคไทยนะครับซึ่งจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรารอฟังกันในอนาคตนะครับโอเคขอบคุณมากสำหรับสาวๆที่มีสิทธิ์ดูกันก็จะมีทั้งดูฟรีแล้วก็เสียเงินดูนะครับขอบคุณมากนะที่มีสิทธิ์ดูกันแล้วก็อย่าไปเถื่อนนะขอลองมีสิทธิ์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้ถามจริงพี่ดูเถอะเหรออะไรที่มันเข้าถึงง่ายดูฟรีอันนี้วัน search YouTube ก็เจอแล้วครับคุณอาเรียเป็น Ani-One Thailand เป็นเว็บแพลตฟอร์มถือสิทธิ์นะครับที่เข้าถึงง่ายมากอาจารย์ก็อุดหนุนกันเยอะนะครับอยากให้ทุกสิ่งกันต่อไปผมว่าทำแบบดูแบบอุดหนุนผู้บริโภคอุดหนุนแบบของดูไทยเยอะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากกว่าที่ของยุติอยู่กับวงการอะไรใดคือดูเถื่อนคุณก็โง่แล้วล่ะมีอะไรเข้าถึงง่ายขนาดนี้นะโอเคครับเราพูดถึง ความคาดหวังซีรีส์นี้นะครับ ซีรีส์นี้นะครับผมก็สำหรับผมมองว่ามันก็เป็นแนว comedy โรแมนติกทั่วไปแหละเพียงแต่ว่าสิ่งที่ซีรีส์นี้มันนำเสนอได้น่าสนใจที่สุดคือสาวรัสเซียนั่นแหละที่เรารู้ว่าเรื่องของสาวรัสเซียจะเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ดีมากเลยกับเรื่องราวความรักระหว่างคนอาเรียกับโตพระเอกเราอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจอยู่แต่สำหรับผมมองว่าซีรีส์คุณอาเรียน่าจะเป็นซีรีส์ที่มันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากขนาดเท่าไหร่กับเรื่องราวความหวานแหววแต่จะเป็นแนวโรแมนติกทั่วไปก็ได้ฉันอ่ะผมเลยไม่ได้หวังกับซีรีส์นี้ขนาดนั้นแต่ผมพูดถึงว่าวงการเมะอนิเมะทุกเรื่องอ่ะในซีซั่นอ่ะผมต้องการให้มันออกมาดีที่สุดเพราะฉะนั้นผมจะได้ดูเมะสนุกๆอะไรใช่ป่ะแต่ก็พูดถึงวงการเมะก็มีเรื่องที่มันแย่ในแต่ซีซั่นแบบปนกันไปนะฉันบอกว่าไม่แปลกใจแล้วหรอกแต่ว่าอ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมนั้นก็สนใจดีแล้วก็กระแสค่อนข้างแรงแต่ว่าสำหรับผมอาจจะไม่ได้หวังนะเพราะว่าผมมองว่าซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่อาจจะไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นก็ได้นะครับโอเคโซยทำโดกาโคโบก็จริงๆแล้วปีนี้โดกาโคโบก็ทำงานไปเยอะแล้วก็ทำงานพอสมควรได้เช่นโตของแมงกะพรุนเนาะมันสปริง24นะครับแล้วก็โตคุณอาเรียนะครับและซีซั่นนี้ก็จะมีโอชิใช่ไหมก็ต้องพูดว่าโดกาโคโบทำผลงานเรื่องนี้2เรื่องนะครับผมจริงๆแล้วคุณอาเรียก็จะทำฉายชนกับแมงกะพรุนตอนสปริงนี่แหละแต่เลื่อนมา1ซีซั่นนะครับเลื่อน1ซีซั่นไม่พอมาชนกับโอชิอีกเอาเฮียเวรกรรมแต่ก็เอาพูดถึงเรื่องกระแสเนี่ยแล้วว่าคุณอาเรียกระแสแรงสบายๆครับไม่มีปัญหาหรอกเนาะโอเค มาเรื่องนี้นะครับโดกาโคโบเราดูว่าเรื่องงานภาพเป็นไงบ้างนะครับเราจะไว้ใจได้ดีไหมหรือเขาจะทำงานภาพแบบ2เรื่องที่มันเป็น2เรื่องคุณภาพที่ดีติดต่อกันไหมอันนี้ก็ต้องเราดูกันนะ2เรื่องใหญ่อะ นะครับผู้กำกับคนบทนะครับผู้กำกับอิโต้เรียวตะจากซีรีส์เรื่องที่น่ารำคาญรุ่นพี่นะครับชิกิโมริคนอาเรโตข้างๆครับได้พูดกับชิกิโมริมานะคนเขียนบทครับอิโต้เรียวตะครับคนอาเรียเอาผู้กำกับคนบทคนเดียวกันนะครับก็คือ คนอิโต้เรียวตะนะครับคนก็จะกำกับด้วยและเขียนบทด้วยนะครับจะไหวเหรอแต่ผู้กำกับคนชิกิโมริอันนี้ผมมีปัญหาหรอกแต่คนเขียนบทเนี่ยแหละอันนี้จะเป็นปัญหาชัดเจนก็คือเขาเขียนบทแล้วกำกับด้วยซึ่งในวงการเมะน่ะก็จะมีคนที่เขากำกับแล้วก็เขียนบทดีนะครับที่เขาทำงานคู่กันอ่ะมันก็มีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะชั้นไอ้ก็ต้องเราดูว่าเกินของผู้กำกับเนี่ยจะเขียนออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคมาเกินผู้กำกับคนเขียนบทเนาะมาเรื่องนี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องของที่คาดหวังนะแต่ว่า ขอให้มันออกมาดีแล้วกันนะตามนั้นนะครับโอเคไม่เสร็จแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกจากชมนะครับรีวิว spoil เนื้อหานะเผื่อเนื้อหาไปต้องกล่าวขอไปแล้วกันนะโปรดเพราะจากว่าจะเป็นการพูดคุยเนื้อหาให้เข้าใจบริบทของมันบางอย่างด้วยฉันก็อาจจะมีการหลุดเนื้อหาบ้างนะครับอย่างนี้ต้องกล่าวขอไปด้วยนะโอเคครับเราพูดถึงเรื่องย่อซีดีนะครับเรื่องย่อซีดีเขาจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวอาเรียนะครับผมอลิซาบิคาออฟนาคุโจนะครับผมชื่อยาวใช่ไหมสาวยงปลายชาวรัสเซียนะครับสาวสวยที่ดูหยิ่งมักสร้างความสนใจให้หนุ่มข้างโตนะครับคุสะนะครับมาซาริกะนะครับที่ดูเฉยๆนะครับเธอมักระบายความรู้สึกเป็นภาษารัสเซียเพราะคิดว่าเขาฟังไม่ออกนะครับแต่ความจริงเขารู้ภาษารัสเซียพอสมควรจึงมักอมยิ้มกับสิ่งที่เธอพูดเสมอครับก็เรื่องราวบานนี้ของซีรีส์คุณอาเรียนะครับคะแนน ML อันนี้ DB นะครับผมคะแนน ML อยู่นะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะต่อดีนะครับก็คือ 7.69 นะครับ คะแนนจะลดหรือคะแนนจะเพิ่มก็อัปเดตกันด้วยนะโอเค AniDB นะครับอยู่ที่ 5.40 นะครับอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับแล้วก็ AniList นะครับผม 77% นั่นเองครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่เกณฑ์คะแนนค่อนข้างที่จะดีเอาเรื่องเลยนะครับตามนั้นแหละเอาล่ะ 12 ตอนนะครับผมของซีรีส์นี้ไงบ้าง ซีรีส์นี้นะครับจะเป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่ามีกระแส จริงๆนะกระแสบ้านเรานี่เรียกว่ารุนแรงบ้างแล้วก็ทั้งกระแสของรางวัลอันดับเนาะกระแสอันดับนะครับประจำสัปดาห์ top 1 top 10 เนี่ยต้องมีคนอาเรติดต่อกัน12 สัปดาห์ทุกค่ายนะครับผม Anime Trending Anime Corner Reddit อะไรก็ตามเนี่ยนะว่าเป็นซีรีส์ที่มีกระแสเป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนน่าสนใจช่วงแรกอะไรก็ตามนะครับผมสิ่งหนึ่งก็ผมที่ผมก็ต้องชมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพงานนะครับผมอย่างเช่นของโซโดรากาโบที่ซีซั่นนี้เขาก็ทำโอชิเหมือนกันก็ต้องพูดว่าคุณภาพงานของซีรีส์นี้ไม่ใช่ปัญหาครับงานดีเลยแหละ <laughs> ตามนั้นนะครับงานดีเลยแหละดีแบบ เอาเรื่องคือมันไม่ได้ดีแบบดีเท่าโอชินะแต่เรื่องงานภาพเรื่องนั้นระดับมาตรฐานถึงแม้ว่างานอาจจะดู drop บ้างอะไรก็ตามแต่งานเรื่องงานภาพอะไรโดยรวมทั้งหมดไม่มีปัญหาเลยคือต้องแยกก่อนนะว่า drop กับเผาต่างกันนะครับไอ้เรื่องงาน drop ก็คือเรื่องลายเส้นเรื่องของแสงสีจะดูเบาลงบ้างลายเส้นอาจจะดูแบบไม่ได้คมบ้างอะไรต่างแต่ไม่ใช่เรื่องเผานะครับตอนนั้นคือบางคนก็ชอบเข้าใจผิดว่าไอ้งานภาพ drop คืองานเผาไงอย่างเช่นเคสของมึงเซียบางคนเห็นว่างานภาพ drop แม่งบอกว่าเผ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 าคือแบบเผาโพง <laughs> ตามนั้นนะครับ มาพูดถึงการเรียนคืองานภาพ drop ไม่มีปัญหานะครับงานภาพซักสอนเลยอยู่ระดับที่ดีเลยนะครับส่วนเรื่องดีไซน์ตัวละครต้องพูดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดของซีรีส์คนอาเรียครับอย่างเช่นมาเราพูดถึงใครบ้างอาเรียเนาะ อย่างเช่นแบบยุกิโอ้ waifu นะครับ number one ซีรีส์คนอาเรียนะครับผมแล้วมีตัวของ มาเรียคนตัวของคนมาเรียเรานะครับผมมาเรียเรามีตัวของอายาโนะมีชิซากิโนโนอาซายากะเลยแล้วก็นับว่าเป็นเรื่องเป็นตัวละครที่ดีไซน์ก็มีเสน่ห์มากนะครับตอนนั้นแหละก็ทำให้ใครหลายคนแม่งรู้สึกชอบเช่นแบบอะไรนะไอตัวของแบบไอซาสกิมั้งที่มันแบบไม่ใช่ซาสกิดิคือแบบอายาโนะอย่างเงี้ยคือแบบ <laughs> นะก็ตามนั้นนะครับผมก็โอเคเรื่องดีไซน์ตัวละครแล้วก็คือตัวของ character design นะครับโบรุตะยูวาอินะครับ Love Live Solo Project นะครับ Love Live Sunshine Love Live Superstar นะครับแล้วก็คุณอาเรียนะครับโอเค เอาล่ะผมถ้าเราพูดถึงหน้าของเนื้อเรื่องเนี่ย หน้าของเนื้อเรื่องของซีรีส์คุณอาเรียต้องบอกว่าสำหรับผมอ่ะผมมองว่าอ่ะผมพูดตรงๆเลยว่ามันเฉยๆอันนี้เอาตรงเลยนะคือมันเฉยๆมากครับผมว่าเราพูดถึงถ้าเราเทียบกับอนิเมะในซีซั่นเดียวกันที่เป็นแนวโรแมนติกนะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ดีเรื่องอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเราพูดถึงเทียบกันแนวโรแมนติกในซีซั่นนี้ นะครับในซีซั่นซัมเมอร์เลยนะนี่คือเรื่องที่อันดับ2นะครับเพราะว่าจะมีบางเรื่องที่อยู่บางเรื่องที่ต้องพูดว่ามีเรื่องนึงผมพูดเลยเรื่องน้องสาวเรื่องนั้นอะ เป็นเรื่องที่เขาอะใช้ cinematic และโดดเด่นกว่าเรื่องอื่นนะ โดดเด่นกว่านางเอกนกโดดเด่นกว่าคุณอาเรียตาเรื่องน้องสาวเรื่องนั้นอะแต่สิ่งที่มันมีปัญหาชัดเจนคือไอ cinematic อะไอเรื่องของการเล่นงาน art อะไรต่างที่มันมากเกินไปมันทำให้ซีเนี่ยมันเลยจืด เลยทำให้แบบซีเนี่ยอาจจะเป็นซีที่ตกที่สุดของแนวโรแมนติกแต่คุณอาเรียนะว่าเป็นอันดับ2ที่ความสนุกของมันมันไม่ได้เด่นไปมากกว่าอันดับ3เลย คุณอาเรียมีปัญหาชัดเจนก็คือความโรแมนติกของมัน มันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นตามนั้นถึงแม้มันจะมีการหยอกความหวานต่างแต่ด้านของโรแมนติกมันเป็นปัญหาซีนี้ก็คือมันไม่สามารถสู้อันดับหนึ่งได้ก็แน่นอนเรื่องอะไร Summer 24ตามนั้นนะครับและก็อันดับ2การนำเสนออะไรตามผมพูดเลยว่านี่คือแนวโรแมนติกทั่วไปเลยครับที่เอาพูดตรงโรแมนติกมันอะมันค่อนข้างที่ทำได้ชัดเจนแต่ความ comedy มันสอบไม่ผ่าน คือต้องพูดกันนะครับว่าแนวโรแมนติกทุกเรื่องถ้าคุณจะโยงกับความเป็นแนว comedy ด้วยผมรีวิวผมไม่ได้เอียงเอียงไปทางไปแนว comedy หรือโรแมนติกต่างๆผมรวม2เรื่องนี้เท่ากันถ้าโรแมนติกหรือถ้า comedy ไม่ดีแต่โรแมนติกมันดีซีนั้นอาจจะยังไม่ perfect ขนาดนั้นเพราะ2อย่างมันต้องเข้ากันมันต้องเข้าถึงกันอย่างเช่นเคสโบโกโนะเนี่ยผมให้ดีมากผมไม่ดีขนาดนั้นไหมล่ะก็ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ระดับแบบ very good ระดับ the great ไม่ ซีรีส์โบโคโนะยังเป็นซีรีส์ที่มีปัญหาด้านของมุกที่ไม่ค่อยขำขนาดนั้น comedy ของมันซีรีส์นี้ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยขำกับมุกของความเป็น comedy ที่ปนกับความโรแมนติกแต่ comedy ก็ยังมีส่วนดีก็คือมันมีตัวละครหนึ่งที่ทำมุกได้ดีมากก็คือตัวยูกิคุณนึกสภาพครับผมถ้าซีรีส์คุณอาเรไม่มีตัวละครยูกิ ซีรีส์นี้จะน่าเบื่อขนาดไหนครับถูกต้องครับแล้วก็ถ้าไม่มีเนื้อเรื่องช่วงหลังด้วย ถูกต้องครับผมซีรีส์คุณอาเรียมุกตลกมันไปเน้นกับตัวละครเช่นตัวยูกิเกินไปทำให้ตัวละครมุกตลกเรื่องอื่นแทบไม่มีเสน่ห์เลยคือมันก็มีเสน่ห์ตรงที่ว่ามันอาจจะมีมุกอมยิ้มก็ตามอย่างเช่นเคสของคุณอาเรียเอ่ยอะไรก็ตามในเคสของตัวคุณมาเรีย ตัวของมาเรียเราตัวของมาเรียเรานะครับผม มาชาเรียกมาชาแล้วกันแต่เราชอบเรียกมาเรียนะคุณมาชาเราล่ะเรื่องของมาชาเนี่ยก็แบบ มุกก็มันมีมุกหวานแล้วหรือแม้กระทั่งตัวละครอื่นเนี่ยเช่นแบบยังดีที่แปลไทยเป็นมุกลึกไม่มดลึกน้ำเดินเลยอะไรเงี้ยก็แบบอาจจะมีฮาๆอยู่แต่ว่าสำหรับผมว่าผมอาจจะไม่ได้จอยเรื่องราวของแบบมุกตลกพวกเขาไหนนอกจากตัวยูกินอกสภาพไม่มีตัวละครยูกิดิแล้วก็บวกกับเนื้อเรื่องเสน่ห์ตัวละครผมรู้สึกว่ายูกิก็มีเสน่ห์มากที่สุดมากกว่าตัวคนเองอีกอันนี้ผมไม่ได้อวยส่วนตัวคือถึงแม้ผมจะอวยยูกิเว้ยแต่ถ้าคุณได้ดูการนำเสนออะไรต่างคุณจะรู้ว่าคุณจะชอบยูกิมากกว่าคนอาเรียด้วยซ้ำอ่ะ ตามนั้นนะครับ อันนี้คือปัญหาชัดเจนมากเลยนะครับที่คุณแบ่ง character ตัวละครไม่ได้ดีมากพอทำให้แบบคนมุกตลกต่างคุณไปโฟกัสตัวยูกิทั้งที่ว่าเรื่องราวตัวละครอื่นก็สามารถหยอดมุกได้ดีได้อะไรตามนั้น แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือ เรื่องราวโรแมนติกภาคเนี่ยสิ่งที่มันแบบทำให้ซีรีส์นี้มันไม่ได้ดีไปมากกว่านี้ก็คือเนื้อเรื่องก่อนเข้าสู่ช่วงดีเบตสภานักเรียนอ่ะ อันนั้นคือผมพูดชัดเจนเลยว่าเนื้อเรื่องตรงส่วนนั้นน่าเบื่อครับ ถึงแม้ว่าจะมีการหยอดเรื่องราวเช่นแบบเรื่องราวปมประเด็นระหว่างตัวของคนแบบครอบครัวของตัวของคุเสะเนี่ยครอบครัวคุเสะอาจจะมีเรื่องราวมองว่ามีความขัดแย้งอะไรต่างคือแบบมันก็มีความ edgy อยู่ส่วนหนึ่งอ่ะมีความขัดแย้งว่าทำไมครอบครัวของตัวของแบบยูกิกับตัวคุเสะมันเป็นยังไงบ้างอะไรก็ตามมันจะมีเรื่องราวตรงนี้อยู่เนาะที่เราได้เห็นว่าเรื่องราวพวกเขาอ่ะจะเป็นไงต่อไปแต่เราจะค่อยๆหยอดมาเนี้ยแต่ว่าเรื่องราวพวกเขาอาจจะยังไม่มีการขยายความกว่านั้นอย่างเช่นอ่ะผมพูดเลยการตอนที่10อ่ะ คือตอนที่10อ่ะอยู่ดีคือแบบอ่ะอยู่ดีคุณตัดจบตอนที่4แล้วตอนที่4เข้ามาคุณเล่าแค่นิดเดียวแต่เราก็รู้ว่าบริบทที่คุเสะมันเจอมันคืออะไรบ้างแต่เราอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้แล้วก็บวกกับเรื่องราวของครอบครัวของเขาที่ทำไมถึงมีความขัดแย้งกันทำไมถึงแบบทำไมตัวของแม่คุเสะทำไมถึงต้องเกลียดคุเสะเหลือเกินอะไรเนี่ยมันก็มีเรื่องราวตรงนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่เข้าใจว่าไอ้เรื่องราวตรงนี้ยังไงบ้างอะไรก็ต้องรอขยายความแล้วกันนอกจากว่านิยายมันก็เล่าไปแค่ส่วนนึงนั่นแหละแล้วก็บทไอ้ตรงไอ้บทใหญ่บทใหญ่ของคนอาเรียก็เล่านิดหน่อยเองใช่ไหมตามนั้นนะครับแล้วก็เรื่องราวในช่วงที่แบบมันจะมีเรื่องราวการเกิดตัวละครเช่นแบบตัวของแบบ ไอตัวของตอนเพื่อนตอนเด็กของตัวคุเสะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้หรือเรื่องราวของแบบว่าเรื่องราวของตัวของแบบ ตัวของมาเรียแล้วเนี่ยหรือตัวของแบบ ชื่ออะไรเฮียกูเพิ่งพูดไปเองตัวของมาเรียวมาชาแล้วเนี่ยก็แบบว่าทำไมมาชาถึงมีความสัมพันธ์แปลกๆกับตัวคุเสะเหลือเกินเช่นแบบลูบหัวหรืออะไรก็ตามหรืออมยิ้มอะไรก็ตามเราจะเห็นว่ามันอาจจะมีความแปลกๆตรงนี้อยู่แต่ว่าส่วนนี้ก็รู้สึกว่าต้องมีการขยายความมากขึ้นแล้วก็มีการเล่าเรื่องราวมากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าเอาตรงคือไอการปูตัวละครพวกนี้เช่นพวกยูกิหรือตัวของแบบมาชาหรือพวกตัวละครที่มันจะเกี่ยวข้องกับตัวคุเสะผมรู้สึกว่าการปูตัวละครนะมันทำให้เราอินกับเรื่องราวที่บอกว่าเอ้ยเราอาจจะจิ้นให้ตัวของคุเสะไปคู่กับตัวอื่นได้แต่ว่าพอเนื้อเรื่องอ่ะพอชื่อเรื่องมันโผล่มาชัดเจนเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้อินเรื่องราวความรักของตัวละครที่มาเกี่ยวข้องกับคุเสะเท่าไหร่มันเลยเป็นปัญหาใหญ่ก็คือคุณตั้งชื่อมันเป็นตั้งชื่อคนอาเรียตั้งแต่แรกแหละมันทำให้เราเห็นว่าอ๋อก็จะมีแค่คนอาเรียกับตัวของคุเสะแค่นั้นเลยตามนั้นเลยตัวละครที่บอกว่าไอโพอันดับที่มีมาชาตัวคุเสะมันรู้สึกว่าเราไม่ได้อินเท่ากับตัวของอาเรียกับคุเสะตามนั้นนะครับมันเลยเป็นรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเลยแล้วก็บวกกับเรื่องราวตัวละครอื่นที่มันแบบมาเล็กน้อยเท่านั้นอย่างเช่นแบบตัวของอายาโนะก็เป็นแค่ตัวโจนั้นผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวของพวกเขามันสามารถเล่าได้เพราะไม่มีการเกริ่นมาไงอย่างเช่นตัวของแบบ อายาโนะมีตัวของโนโนอาอย่างเงี้ยที่เป็นสาว JK ที่รู้จักตัวคุเสะเนี่ยก็จะมีเรื่องราวปมประเด็นเรื่องความรักอีกหรือแม้กระทั่งตัวไซยากะผมรู้สึกว่าอ่ะเรื่องราวไซยากะจะเป็นเรื่องราวที่มันอาจจะเคลียร์ตรงแล้วนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องราวของไซยากะอาจจะมีขยายความที่มาเป็นคู่ต่อสู้สำคัญของคุณอาเรียในด้านตรงส่วนนี้อีกอย่างเงี้ยได้ก็ได้ไงไม่ใช่อยู่ดีคุณจะทำให้มันหายไปเลยมันก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ขาดเท่าไหร่ก็ตามนะโอเคถึงแม้ผมจะบ่นมาสักขนาดนี้นะครับผมในด้านที่ มันธรรมดาจริงแหละมันธรรมดาจนผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่ได้จอขนาดนั้นแต่สิ่งที่คุณอาเรียในซีรีส์นี้ยังมีก็คือบทสภานักเรียน ไอ้บทตัวส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าน่าติดตามที่สุดถึงแม้ว่าบทก่อนหน้าเนี่ยในการเรื่องเราก่อนที่เข้าสู่สภานักเรียนตรงนั้นอะที่พูดดีเบตบางคนพูดว่าจิตวิทยาอะไรเงี้ยมันจะแบบ มันอาจจะยังไม่ได้แบบ ก็นะมันจะมีตรงส่วนนี้แหละแต่ว่าพอเรื่องเราการพูดถึงเรื่องเรากับการแบบจะเล่นสภานักเรียนหรือการแบบดีเบตในการประชุมในตามผมรู้สึกว่าตรงส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่สนุกมากในการเรื่องเราว่าอ่ะเราได้เห็นว่าตัวของอาเรียนมีเป้าหมายอะไรตัวคุเสะมีอะไรมันจะเป็นการเรื่องราวความรักระหว่างหยอดกันตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมีเรื่องราวตรงนี้อยู่อะไรก็ตามซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นส่วนที่สนุกมากเพราะเราเห็นว่าอ่ะความเราจะเห็นว่า เขาอะไอ้ทั้งการดีเบตอะไรต่างหรือทั้งการพูดโน้มน้าวอะไรต่างเราเห็นว่าศักยภาพพวกเขาสามารถจะเป็นผู้นำแทนตัวละครเช่นตัวของโทยะได้หรือไม่อะไรตามเพราะเราจะเห็นเรื่องราวอ่ะเราพูดถึงตัวละครเสริมด้วยตัวละครเสริมอาจจะรู้สึกว่าอาจจะบางตัวละครอาจยังไม่มีเสน่ห์ในการแบบช่วยอะไรอะไรก็ตามแต่ว่าตัวละครเสริมที่ทำให้ซีรีส์นี้ยังพอมีด้านดีก็คือตัวละครเสริมว่ามีมิติที่เรารู้สึกว่าช่วยสร้างสีสันได้ดีแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะอินกับตัวละครเสริมเนี่ยเราจะอาจจะไม่ได้อินมากขนาดนั้นนอกจากอายุกิหรือเรื่องราวปมประเด็นอย่างเช่นตัวของแบบโทยะในอดีตที่เป็นไงรู้สึกว่าเราจะบอกอินว่าเฮ้ยทำไมโทยะถึงกลายเป็นหัวหน้าสภานักเรียนแต่กลายเป็นสภานักเรียนที่มาคุมโรงเรียนนี้ได้มันจะเป็นเรื่องราวตรงนี้อยู่แต่ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวตัวละครที่เหลือผมแบบอาจจะยังไม่ได้อินขนาดนั้นมาชาเอยหรือพวกอะไรก็ตามที่มันโผล่มานะครับหรือแม้กระทั่งตัวไซกะที่เนื้อเรื่องบทตรงนี้ปุ๊บอะคือในเนื้อเรื่องตรงเนื้อเรื่องในปมประเด็นของตัวของการดีเบตตรงนั้นนะผมรู้สึกว่าในตัวละครไซยากะถ้าเขาจะปูศักยภาพให้ดีมากกว่านี้เขาสามารถปูได้เช่นการดีเบตที่ทำให้คุณอาเลียมีความกดดันตรงส่วนนั้นมากกว่านี้แต่มันทำไม่ได้มันรู้สึกว่ามันมีการวางกำหนดไปแล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่าในการวางกลยุทธ์ในการแบบ ในการที่ดีเบตตรงนั้นอ่ะผมรู้สึกทำได้ดีเว้ยแต่เป็นปัญหาที่ว่ามันเก่งกว่านะ <laughs> นั่นแหละตามนั้นแหละแล้วพอเราเห็นเหตุผลที่ตัวของไซยากะมันแบบทำไมถึงโกรธคนอาเลียเหลือเกินผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ดีจนขั้นบิวกว่านั้นมันค่อนข้างที่จะปัญญาอ่อนจริงๆอันนี้จากใจเลยผมเลยนะแต่การบิวอารมณ์ในด้านของความปัญญาอ่อนตรงเนี้ยมันสามารถบิวให้มันดีได้ถ้าคุณขัดเกลาเรื่องราวมากกว่านี้แล้วอาจจะเป็นปัญหาตัวที่ว่าผู้กำกับคนเขียนบทมันเป็นคนเดียวกันไงถ้าสมมติเอาคนเขียนบทที่มันเขียนบทแบบ ที่เป็นคนเขียนบทแล้วโรแมนติกอะแล้วให้ผู้กำกับอย่างเช่นผู้กำกับตัวของอิโต้เรียวตะกำกับเดียวเลยแล้วคนเขียนบทขอเป็นทีมงานเดียวกันเขาบทสักคนหนึ่งได้มันก็มีปัญหาไงแต่อันนี้เสือกเป็นกำกับและเขียนบทเดียวกันมันก็เป็นปัญหาของไม่หลายเรื่องที่ผู้กำกับคนเขียนบทคนเดียวกันก็คือ เขาเขียนบทเรื่องราวเขาคือเขาต้องกำกับด้วยแล้วเขาต้องเขียนบทด้วยมันเป็นปัญหาคือแบบ คนมันทำสองงานมันทำได้ครับแต่มันต้องใช้เวลาประมาณแบบวันประมาณแบบ สมมติ10 ชั่วโมงอยู่กับการกำกับอย่างเดียวอะคุณต้องแบ่งแบบ กำกับแล้วก็เขียนบทภายใน10 ชั่วโมงมันเนี้ยมันจะลำบากใช่ไหมล่ะพอต้องคิดเนื้อเรื่องแต่ละตอนมันก็ไม่ใช่เรื่องนะต้องกำกับแต่ละตอนด้วยคือแบบมันจะมีการระบาดหรือความไม่ใส่ใจอะไรบางอย่างตรงนี้นึงอาจจะเป็นปัญหาชัดเจนที่ทำให้คนอาเรียไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นโอเคครับแต่เช่นอ่ะเราเรื่องราว3ตอนสุดท้ายอ่ะ เรื่องราวช่วงสุดท้ายอะผมรู้สึกว่าค่อนข้าง impact อย่างเช่นแบบช่วง2ตอนสุดท้ายแล้วกันช่วงตอนที่10อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ช่วงตอนที่11ตอนที่2เราจะเห็นแบบเรื่องราวของการแบบการที่จะใช้จิตวิทยาในการแบบเล่าเรื่องแล้วกันเลยในด้านที่ ในการแบบวางกลยุทธ์ในการที่จะขัดขวางคู่ต่อสู้ไงบ้างเช่นตอนที่11เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทำไมคุณอาเรียแบบพอแยกกับคุเซเลยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรตามแล้ว มันทำให้เราเห็นการพัฒนาตัวละครของคุณอาเรียว่าเธอต้องมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรก็ตามในการที่จะดีเบตเจอกับตัวยูกิที่แบบเหลี่ยมจัดเลยอะไรเงี้ย เหลี่ยมจริงๆอะไรก็ตามเราจะเห็นว่าตัวของคุเซเนี่ยพยายามให้คุณอาเรียรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นเพราะว่าเราก็รู้ก็ดีว่าคุณอาเรียมีความรู้สึกกับคุเจนะโอเคในช่วงตอนสุดท้ายอ่ะตอนสุดท้ายมันจะโฟกัสกับการปราศัยสภานักเรียนอย่างเดียวเลยเนาะซึ่งการปราศัยในช่วงไอช่วงประมาณตอนที่12คือเป็นตอนที่ดีตอนที่ดีจริงแล้วเดี๋ยวว่าเราเห็นเรื่องราวว่าการปราศัยแต่ละคนเป็นไงบ้างเช่นตัวของคนอาเรียเนี่ยก็จะมีตัวของคุเสวางแผนด้วยแต่เราจะเห็นการพัฒนาตัวละครตั้งแต่ตอนแรกตอนที่เสร็จว่าคุณอาเรียมีคนไอตัวของอาเรียมีความมั่นใจมากขึ้นจริงๆในการที่จะปราศัยตรงนั้นให้เรารู้ว่าอ่ะ ถึงแม้ว่าคุณอาเรียจะเพิ่งโผล่มาแล้วคุณตัวของนักเรียนนะมันจะไม่ไว้ใจขนาดนั้นแต่การดีเบตอะไรบางอย่างเช่นการดีเบตในตอนนั้นหรือการดีเบตในช่วงตอนสุดท้ายที่เราเห็นว่าการปราศัยต่างเราเห็นว่านักเรียนอ่ะเห็นแล้วว่าศักยภาพของคุณอาเรียเป็นไงบ้างแล้วก็มีคุณเสกมาป่วนนิดหนึ่งอะไรตามเราเห็นว่าเรื่องราวการแบบไว้ใจกันเรื่องราวการพัฒนาตัวละครเราเห็นด้านตรงนี้อยู่ซึ่งก็เป็นส่วนที่ดีที่เราสึกว่าในการที่ให้ตอนที่สอบเป็นเน้นในการพูดปราศัยอย่างเดียวเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเห็นการพัฒนาการตัวละครที่เราเห็นแบบเด่นได้ชัดของสองตัวละครนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักของเขาจะเป็นไงต่อตอนดูการเพราะตอนนี้ประกาศซีซั่น2แล้วนะโอเค มาคุณอาเรียน่ะสำหรับผมผมมองว่าส่วนยังดีที่มันมีส่วนเรื่องราวของการเรื่องของการคัดเลือกสภานักเรียน ที่เป็นการหยอดไปแล้วก็ต้องเล่าเรื่องราวตั้งแต่ภาค2ภาค3ต่อนะครับแต่มันมีตรงนี้ที่มันค่อนข้างที่ทำให้ซีรีส์นี้มันค่อนข้างโอเคมากขึ้น แต่ปัญหาของซีรีส์คุณอาเรียชัดเจนนะคือมันธรรมดามาก เรื่องราวความโรแมนติก comedy ผมรู้สึกว่ามันไปโฟกัสคุณอาเรีย แล้วก็ทำให้ตัวละครเสริมมันไม่มีมิติมากขนาดนั้นก็ตามนะอาจจะมีเรื่องราวรู้สึกอินกับเรื่องราวพวกเขามากแต่สำหรับผมผมว่าคุณอาเรียยังมีแล้วกันนี้แต่เข้าใจได้อาจจะมีภาคแรกเพราะเป็นการแบบจุดเริ่มต้นระหว่างเรื่องราวความรักระหว่างคุณอาเรียคุณเสกอะไรประมาณนี้แต่ว่าการขยายความเรื่องราวต่างๆอ่ะถ้าไม่มีตัวไอ้เรื่องราวส่วนสภานักเรียนนะผมว่ามันจะธรรมดามากจริงๆนะจนทำให้ใครหลายคน drop ได้แต่ตอนนั้นนะครับอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของซีรีส์คุณอาเรียได้แล้วก็อ่ะ ผมเลยพูดอย่างหนึ่งนะเราพูดถึงเรื่องนักพากย์กันหน่อยนะครับผมก็เรื่องนี้จบไปแล้วนะสำหรับผมมองว่ามันโอเคแต่มันทำได้ดีมากกว่านี้ครับตอบนั้นมาพูดถึงนักพากย์กันหน่อย คุณอาเรียเนาะเราพูดถึงคุณอาเรียนะครับก็คือตัวของ ซูมิเป้นะครับผม ตัวของซูมิเป้เนาะตัวของโอซากะซูมิเระนะครับผมหรือเรียกว่าซูมิเป้แหละ คืออันนี้ผมจากใจผมนะ ผมว่าไอ้ดราม่านักพากย์คุณอาเรียปัญญาอ่อน อันนี้ผมพูดตรงนะปยอครับผมและมีบางคนแบบด่าซีนี่บางเป็นซีรีส์ห่วยแตกเพราะนักพากย์แบบพากย์คุณอาเรียเป็นอย่างงี้ถ้าที่ว่าบริบทของมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่คุณอาเรียมันไม่ใช่สาวร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็จะมีเพจบางคนที่เป็นแบบอะไรนะมีเพจบางคนเพจใหญ่อะที่เขามาโพสต์ได้ตอนแรกควายๆว่าซีรีส์นี้ไม่สนุกเพราะว่านักพากย์คุณอาเรียคือแบบกูตลกแดกไอ้เหี้ยบอกว่าซีรีส์มันห่วยแล้วก็แบบ มันตลกอะคือมันด่านักพากย์ทำไมนะซึ่งนักพากย์มันไม่ได้ผิดเลยคือพากย์อย่างนี้มันก็เป็นพากย์ที่มันมีเสน่ห์ไม่ใช่หรอแล้วก็ตามแต่บอกว่ามันอาจจะเป็นนักพากย์ที่น่ารำคาญนะคือแบบ ก็จะดูปยออันนี้พูดตรงว่าปยอเว้ยแล้วก็มีใครบางคนที่อยู่ในกลุ่มคอมมูผมที่ผมรู้จักแล้วกันเป็นคนที่เคารพมากแต่ว่าแฟนคลับบางทีก็ไม่ได้เรื่องอ่ะอย่างใครว่าไอ้เหี้ยซีซีสักอย่างช่างแม่งแล้วกันแต่ว่าแบบแม่งบอกว่าอ่ะคุณอาเรียแม่งกราบเพราะนักพากย์แม่งรู้ปยอครับตามนั้นแหละคือนักพากย์ผมสำหรับผมนักพากย์คุณอาเรียถ้าไม่ใช่ซูมิเละใครอ่ะที่จะพากย์ได้ดีกว่าซูมิเละอันนี้ผมถามก่อนเลยคือแบบบางทีก็จะโพสอะไรก็ฉลาดมากกว่านี้นิดนึงนะตอนนั้นนะครับอ่านวิจารณ์ที่ดีมากกว่านี้หน่อยจะเป็นคนดูอนิเมะที่มีคุณภาพอ่ะก็เลิกแบบเลิกโพสอะไรที่ปยออย่างนี้นะครับตามนั้นแหละโอเคนะครับคุสะนะครับอามาสกิโคเอะนะครับผมยุกิเรานะครับน่ารักนะครับมารุกาวะคณะนะครับมาเรียนะครับหรือมาชาเราฟูจิโยกิโยะนะครับผมฟูจิโยกิโยะนะครับคามิชิมะอายโนะนะครับผมอาซาวะอายะนะครับผมชิซากินะครับคาวาซาบากิโนโนอานะครับอาโอยามะโยชิโนะนะครับผมซายากะนะครับโอเซกาวะอิโคมินะครับโทยะนะครับอาชิกาวะไดโตะนะครับผมอิคารุนะครับอิชิกาวะโทจิครับผมทาคาชินะครับซากายคาโตะนะครับก็เรื่องนักพากย์นะครับพากย์ดีหมดตัวละครนะส่วนเรื่องพากย์ไทยก็ต้องดูกันว่าพากย์ไทยมันจะเป็นไงบ้างนะครับในอนาคตนะส่วนอ่ะผมอัปเดตหน่อยนะครับผมคืออันนี้ผมเชื่อว่าหลังจากอันนี้ผมเชื่อว่าหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วน่าจะลงคลิปหลังจากที่ผมจะพูดประกาศตรงนี้นะครับก็คือ วันอาทิตย์ที่งานหนังสือแห่งชาตินะครับผมก็จะมี นักพากย์เนาะนักพากย์ไทยนะครับผมคุณอาเรียไปประกาศว่าใครพากย์อะไรบ้างเพราะฉะนั้นก็ไปฝากไปฟังก็ได้นะแต่ว่าพี่ใจพี่ลงคลิปช้ากว่าที่พี่พูดไอ้งานอีกนะก็แบบมารีวิวฟังนะอะไรบ้างส่วนผมก็เดี๋ยวผมก็มารีวิวฟังในช่วงไลฟ์แล้วกัน <laughs> ตามนั้นนะครับโอเคเอาละมา พูดถึงเพลงเปิดปิดนะครับเพลงเปิดคืออิจิบันโคกายาโคนะครับโออิชิโดยตัวของซูมิเระนั่นแหละ <laughs> ซูมิระนะครับผมนั่นแหละซูมิระเรานะก็เรื่องภาคนะเรื่องเพลงเปิดนะครับเพลงเปิดนี่แนวน่ารักใสๆเลยนะครับผมโซดาแล้วจะชอบนะเพลงปิด นี่แม่งขายจัดหนังมากเพราะเพลงปิดมี12เพลงแล้วเพลงปิดที่มันเป็นเพลงปิดของคนอะไรจริงคือเพลงปิดที่12นะครับซึ่งเป็นเพลงมาจากเพลงเก่าๆนั้นนะครับก็คือตัวของกาคุเอ็นโคกาคุนะครับผมตัวของซูมิเระนะครับนัก12เพลงร้องโดยซูมิเระหมดนะครับกาคุเอ็นโทกาคุนะครับเพลงปิดแรกเป็นเพลงเก่า1974นะครับเฮ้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  แต่เพลงแม่งดีจริงนะครับผมเพลงที่2ครับคาวาอิกุเตะโกเมนนะครับโดยตัวของฮันนี่เวิร์ส2022นะครับโอเคจูคาวายดูนั้นดูเมโย <laughs> น่ารักน่ารักโอเคเพลงเปิดที่3ครับผมโมอิตะกะอิโปครับผม1983นะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนะโอเคฮาเลฮาเลยูไก่ครับผมเมฮารุฮิ2006ตื้อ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 โอ้เมื่อท่านเชื่อมเอาเพลงนี้มาเพลงนี้มานี่เลยนะแต่เอาจริงคือเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงโรแมนติกไม่ใช่หรอวะตอนนั้นนะเอาเพลงนี้ไปด้วยแต่จริงนะผมเชื่อว่าถ้าจะสมมติแบบเนี้ยต้องให้ตัวละครหญิงมาเต้นพร้อมมาเต้นทุกคนอะ <laughs> เหมือนกับฮารุฮิอะผมว่ามันกระซูมแบบเนี้ยไม่ใช่ไปจะเอานักพากย์มาเต้นนะผมอยากเห็นตัวละครเต้นอะมันเต้นแค่คุณอาเรียโอเค โคซานะโคอินะครับเพลงปิดที่5นะครับอุตะนะโดยตัวของ2000นะครับผมเอมัสึโนะโคบาตะนะครับอันนี้เพลงของ VTuber นะครับปีที่แล้วนะครับฟูเราเนาะ นะ Love Story วาโทสเคนนี้นะครับโดยตัวของ1991นะครับปี1991ตัวของอะไรแกก็ซูเปอร์เล็กทุกเพลงเลยนี่หว่าเชอรี่ครับผมเพลงปี2007นะครับ World is Mine โดยตัวของฮารุมิกุนะครับ2008นะเพลงมิกุเอาเพลงมิกุด้วยนะแล้วเป็นเพลงที่ดังมากนะตอนนั้นอะ World is Mine นะครับผมโคอิโนอุตะครับผมปี2020นะครับผมจำชื่อเพลงไม่ได้รู้สึกจะเป็นเพลงของน้องเหม่งใช่ปะครับผมคิบากุระโรแมนติกนะครับผม2008นะครับแล้วเพลงปิดจริงๆนะครับผมของโคดอาเรียนะครับอานันโยโมริอินะครับก็ซูมิเนะเหมือนกันนะครับก็เพลงปิดอ่ะสำหรับผมมองว่าพิจารณาแต่ละคนว่าคนชอบที่อันไหนมากที่สุดแต่สำหรับผมผมชอบอันฮันนี่เวิร์ดเนาะแล้วก็ฮารุฮิแน่นอนเฮียติงฮารุฮิแล้วก็คาฟุนะครับผมแต่ก็ถ้าเราพูดถึงเพลงปิดจริงๆของตัวของคุณอาเรียก็คือฮานาโมโยริเนาะ สำหรับผมผมมองว่าเฉยๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็คือตัวของซูซูมิฮิโรอากินะครับบันทึกสายใบสารมอเตอร์สเมโอเลนนะครับผม อาจารย์ไม่นมไม่เอาไหนนะครับผมโคจิโนะนะครับอุเต่านะคาเนซัง123นะครับน้องเหม่งเราอันนี้มายาโตสโตจุเสือไกเซนมาจุเซภาคแรกนะครับดำหน้าขยายโตเกียวเลเวเจอร์รุ่นน้องตัวปวดจุเสือไกเซนซิโร่ชิกิโมริในเกมโรตาจิโนโยรินะครับขายโพชั่นบาร์เทนเดอร์คนอาเรียสอนให้พดิเรศานะครับก็เศร้าก่อนวันนี้สำหรับผมอันนี้ผมพูดก่อนนะว่ามันอาจจะเป็นเศร้าก่อนที่บิโรเมติกดีแต่ว่าผมเฉยๆครับตามนั้นโอเคเรามาส่งคะแนนของซีรีส์คนอาเรียโต๊ะข้างๆว่าวอีสานใส่หัวใจจะวาย <laughs> ตามนั้นแหละจริงๆแล้วผมอยากให้มีนะภาคอยากให้มีแบบภาคคนภาคอีสานเหมือนกันแต่ไม่รู้นั่นจะมีไหมตามนั้นแหละแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าภาคอีสานเป็นไงก็ไปฟังรู้สึกว่าจะไปฟังภาคสมัครเล่นคนหนึ่งที่อยู่ในช่องอ่ะที่เขาภาคโคเรียอ่ะภาคอีสานดีมากนะไปหาฟังได้นะครับช็อตผมจำชื่อช่องไม่ได้นะแต่ว่าอันนั้นแนะนำจริงๆนะครับภาคดีมาก <laughs> ตามนั้นนะครับแล้วก็ภาคไอตัวซีนเนี่ยแบบ Good morning bye บาเธอ <laughs> ตามนั้นอันนั้นก็ฮาเหมือนกันโอเคครับมาคุณอาเรียนะครับผมก็เป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกกับเรื่องราวของคนอาเรียนะครับสาวรัสเซียที่ดูหญิงนะครับสนใจหนุ่มคุสะนะครับระบายความรู้สึกเป็นภาษารัสเซียคิดว่าฟังเขาไม่ออกแต่เขารู้ความจริงว่าฟังภาษารัสเซียได้แล้วครับจึงมักเอาเงี้ยกับสิ่งที่เราพูดนะครับก็เราเป็นซีรีส์ comedy โรแมนติกที่มีกระแสนะสำหรับผมผมมองว่าอาจจะดูเฉยๆไปด้านของเนื้อหาถ้าไม่ติดว่ามันจะมีตัวละครที่ทำให้รู้สึกซีรีส์นี้มันมีอะไรบ้างนี้แล้วก็ตัวละครด้านของเนื้อเรื่องของด้านสาวนักเรียนผมว่าซีรีส์นี้ถ้าไม่มีตัวส่วนเนี้ยมันจะเป็นซีรีส์ที่โคตรธรรมดาเลยครับแต่ก็ยังดีที่มีเรื่องราวความโรแมนติกระหว่างคนอาเรียคุสาที่สามารถนำเสนอและสนใจได้แต่ว่าสำหรับพวกเราอ่ะผมว่าต้องการที่จะมากกว่านี้ฉะนั้นถ้าในภาคที่2ก็ควรทำให้ดีกว่านี้ไม่อย่างนั้นนะครับถ้าคุณยังทำเป็นยังเป็นเหมือนเดิมนะก็ผมว่าผมน่าจะ drop ไปแหละตามนั้นนะครับโอเคคนอาเรียครับในภาคนี้ผม6คะแนนครับผมให้6คะแนนเนาะ6คะแนนนะครับผมก็สำหรับผมให้แค่นี้ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคที่สุดกับซีรีส์คนเรียเพราะว่าศักยภาพของแนวโรแมนติกมันไม่ได้บิวขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้เล่นเรื่องราวของ art style ของบิวโรแมนติกที่ดีมันไม่เล่น cinematic ของบิวโรแมนติกอ่ะเพราะฉะนั้นนะพูดตรงว่าแนวโรแมนติกที่ดีมันต้องบิวด้านของเรื่องราวที่ดีแล้วก็บิวด้านของเรื่องของการเล่นแสงสีที่บิวโรแมนติกได้ดีด้วยแต่ว่าถ้ามากไปก็ไม่ดีอย่างเช่น ในซีซั่นเดียวกันนะตามนั้นนะครับที่คนอาเรียต้องมีอะไรที่แก้ไขเยอะเช่นเรื่องราวตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันต้องทำให้อินมากกว่านี้แล้วก็เรื่องราวอย่างอื่นที่ผมรู้สึกว่าต้องมีความน่าสนใจอะไรตั้งกว่านี้ยังดีที่มีเรื่องราวสามารถเรียนที่รู้สึกอินกับการยีเบรกอะไรก็ตามเรื่องราวของการใช้จิตวิทยาที่รู้สึกว่ามันสามารถนำเสนอดีแต่ว่ามันต้องมีอะไรที่มาทางกว่านี้ฉันคุณอาเรียนะต่อไปก็ขอให้มันดีแล้วกันนะครับโอเคคุณอาเรียนะครับผมให้6คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมกันปวงครับถามแนะนำไหม ซีรีส์นี้มีกระแสมากแล้วผมเชื่อว่าใครหลายคนน่าจะดูถ้าผมไม่ได้มารีวิวผมว่าใครหลายคนน่าจะดูอยู่ดีฉะนั้นผมว่าซีรีส์นี้ก็แล้วแต่ผู้คนแล้วกันว่าคุณจะดูไหมแต่สำหรับผมมองว่าอาจจะยังแนะนำกับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะจากว่ามันก็เป็นแนว comedy romantic ทั่วไปในตลาดของวงการอนิเมะนะครับตามนั้นแหละโอเคTokidokiBosottoRussi-go de Dereru Tonari no Alyasan ครับคนอะไรต้นข้างพวกเซวาสายอุใจจะวายครับผมให้6เต็ม10ครับโอเคจบสำหรับการรีวิวส่วนนี้ครับกับรายการรีวิวต่อครับชอบตามได้แล้วก็ขอฝากกันช่วยหน่อยนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนั้นก็ต้องติดตามชมของผมโอเคส่วนนี้ขอบคุณพบใหม่ก่อนครับพบกันใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วก็ลืมอย่างหนึ่งครับอาเรียแม่งกากครับยูกิ number one ครับไอสัตว์